เธอยังเอาแต่เรื่องเพ้อฝันมาพูดอีกอย่างนั้นเหรอ ตอนนั้นเธอเป็นคนที่เดินหนีออกไปจากความฝันของตัวเองแท้ๆนะ ไดโกะ เธอเคยพยายามที่จะไปเป็นนักบินอวกาศให้ได้ ตั้งแต่สมัยเด็ก และฉันก็คอยเป็นกำลังใจให้กับเธอในตอนนั้น แต่ว่า ตอนที่ฝันของเธอกำลังจะเป็นจริงขึ้นมา
ผมคิดดีแล้ว ผมจะอยู่ที่นี่ ผมจะอยู่ กับเรนะ
เธอก็แค่ ไม่มีความกล้าที่จะทำตามฝัน ความอ่อนแอของตัวเองที่ไม่กล้าเดินต่อไปข้างหน้า แล้วก็โทษว่าเป็นเพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้
ก็จริง ถูกอย่างที่เธอพูด ตัวผม เอาแต่หนี มาโดยตลอด หนีจากความฝัน และความเป็นจริง แต่ว่า เชื่อผมอย่างหนึ่งเถอะ ผมจะไม่หนีอีก เพราะตอนนี้มีแค่ผม ที่จะช่วยโลกใบนี้ได้ มีแค่ผม ที่บอกกับทุกคนได้ สิ่งที่เราต้องทำให้สำเร็จ ผมจะสู้ต่อไป จนกว่าจะถึงที่สุด
อืม
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
มันยังไงยังไงเนี่ย มันยังไงยังไง
โอ้ย
กามุ มาอยู่ที่นี่เองเหรอ
เรือลำนี้ ถ้าเอาไปดัดแปลงให้เป็นยานอวกาศคงจะสวยน่าดูเลยนะ
เอ๊ะ
ถ้าติดตั้งระบบต่อต้านแรงโน้มถ่วงก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้
ที่คราวก่อนฟูจิมิยะคุงเขาพูดในทีวีนั่นสินะ
ผลการทดลองนี้ คงจะไม่อยู่ที่นี่ ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากอัจฉริยะคนหนึ่ง
อันนั้นน่ะเขาหมายถึงกามุใช่ไหมล่ะ
ผมหนีออกมานะ หนีจากคำว่าอัจฉริยะที่หนักอึ้ง แต่ว่า สุดท้ายผมก็ทิ้งความฝันไปไม่ได้ สักวัน ผมจะเอาเรือลำนี้บินขึ้นบนท้องฟ้าให้ได้
เร็วเร็วฝากด้วยนะคะ
เรน่า
วิทยุล่ะ
ออกอากาศอยู่ในเวลาแบบนี้แหละที่วิทยุจะมีบทบาทสำคัญ ช่วยหน่อยได้ไหม
ตกลงค่ะ แต่ว่าขอเวลาฉันสักสามนาทีจะได้ไหมล่ะคะ
สามนาที
ขอร้องแล้วค่ะ อาซิกะ เขามีคำสั่งให้อพยพแล้วนะ
เรียว ฉันจะอยู่ที่นี่ เธอก็รู้นี่ ว่าฉัน เคยไปถึงรอบชิงโคชิเอง และผลก็คือ
ทำพลาดตอนฟูลเบส จนแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย
ตอนนั้นฉันตั้งใจจะชนะด้วยมือของตัวเอง แต่กลับทำให้ทีมต้องแพ้ ฉันทำให้เบสบอลของพวกนั้นต้องจบเฮ ฉันก็เลยเลิกเล่นเบสบอล แต่สุดท้ายก็ลืมมันไม่ได้ ก็เลยมาเป็นเด็กเก็บบอล
คุณอาสกาชินใช่ไหมคะ ฉันติดตามการเล่นของคุณมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะค่ะ
มันยังคาใจอยู่
เพราะยังคาใจอยู่ ก็เลยจะตายที่นี่เหรอ
งั้นมั้ง
ตายแล้วอยู่ไม่ได้แล้วไปเถอะ
ดูสิ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเร็วๆเร็วหนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้ว
เมกุ เปิดวิทยุหน่อย แม่ก็ชอบฟังเพลงนะลูก
ค่ะ
ทุกท่านคะ นี่คือการแจ้งเตือนภัยพิบัติค่ะ แต่ช่วยฟัง สิ่งที่ฉันจะพูดสักนิดก่อนเถอะนะคะ สัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัว ทำให้ผู้คนมากมายต้องบาดเจ็บ เมืองนี้กำลังถูกปกคลุมด้วยความโกรธและความเศร้า คงมีบางคนที่กำลังท้อแท้และสิ้นหวังอยู่ และกับบางคน ที่กำลังหวนนึกถึงความฝันที่ไม่เป็นจริง แต่ว่า อย่าได้ละทิ้งความหวังค่ะ เพราะคุณ ยังมีคนที่ต้องปกป้องอยู่ คุณยังมีอนาคตที่ต้องปกป้องอยู่ ส่งเสียงของคุณไปบอกเขากันเถอะค่ะ บอกคนสำคัญที่สุดของคุณ บอกความในใจของคุณ ความฝัน ถึงตอนนั้น คุณอาจจะหามันพบแล้วก็ได้ สิ่งสำคัญบางอย่างที่คุณลืมมันไป แล้วก็ ตัวตนที่แท้จริง
ขอบคุณมาก เรนะ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
เปิดนะครับ
มา ไปเลย
เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้สติเลยครับ
ชีพจรล่ะ
ความดันแปดสิบกำลังช็อกครับ
ได้ยินผมไหมครับได้ยินผมไหม
หน่อยนะคะ
ดูแลไม่ไหวแล้วเนี่ย
คุณหมอกิโดะค่ะให้ฉันกับลูกสาวช่วยอีกแรงเถอะนะคะ
คุณโฮกุโตะรู้สึกว่าคุณจะมีใบวิชาชีพ
ส่วนหนูเป็นนักเรียนพยาบาลพอจะช่วยงานได้ค่ะ
ต้องรบกวนแล้วครับขอบคุณนะครับ โอ้แย่ละไม่รู้จะไปทางไหนดีอ่ะ
ว่าครับ ข้างในโมโตมาจิไฟไหม้อย่างหนักเลยนะครับ
ผู้ว่าคะ เกิดความโกลาหลไปทั่วทุกเขตแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วครับ มันเกินกำลังของพวกเราแล้วล่ะครับ
เราอย่าเพิ่งอดควรนะไม่ว่ายังไงเราต้องปกป้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนี่เป็นหน้าที่ของพวกเรานะ
จงสิ้นหวังซะ พวกมนุษย์ทั้งหลาย
อพยพเร็วครับ
ไม่ไหวไม่อยากไปไหนแล้ว
ไปไหนล่ะ
ทุกคนที่นี่อันตรายนะครับรีบหนีไปเร็ว
ที่อื่นไม่อันตราย
ทางโน้นครับ
ไปเร็วลูกเร็วไป
เร็วเข้า รีบอพยพครับทางโน้นครับ
ไปก็ไปเร็ว
เร็วครับ
อะไรของผมอ่ะ
ไปนะครับ
เรียว เดี๋ยวฉันมานะ
จะไปไหนเหรอ
ไดโกะบอกกับฉันว่า ฉันอาจจะเป็นอุลตร้าแมนน่ะ ฉันก็เลยจะไปลองหาคำตอบดู
อาสึกะ เธอต้องกลับมาให้ได้นะ
อ่าฮะ การต่อสู้ที่แท้จริง รออยู่ข้างหน้า
อาโกะ ผมไปละ ผมจะไปหาคำตอบ
ตกลงค่ะ แต่ว่า เธอห้ามตายเด็ดขาดเลยนะ
ผมรู้ละ ผมจะไม่ตาย โลกใบนี้ ต้องไม่ถูกทำลาย
อืม
ไม่มีอนาคตสำหรับมนุษย์อีกแล้ว พินาศจงพินาศจงพินาศซะ
ถ้าไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุด อุลตร้าแมนจะต้องมาอย่างแน่นอน ไดโกะ ตอนที่เธอยังเด็กอยู่ เธอเป็นคนบอกพวกเราแบบนั้น ผมน่ะเหรอ
ใช่แล้ว ที่พวกเราไม่ลืมความฝันของตัวเองจนถึงวันนี้ได้ เพราะมีแววตาของพวกเธอที่เชื่อมั่นต่ออุลตร้าแมน อยู่ในหัวใจยังไงล่ะ
แววตาที่เชื่อมั่น อุลตร้าแมน
ใช่แล้ว เพราะพวกเธอเชื่อในตัวของอุลตร้าแมน
ไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็ขอให้ดาวอุลตราส่องแสงสว่างอยู่ในหัวใจของทุกคน ถ้าเกิดในวันหนึ่ง โลกใบนี้ตกอยู่ในอันตราย ขอให้เธอเป็นอุลตร้าแมน และมาช่วยทุกคนได้ไหม
อืม ผมจะช่วยทุกคนเอง
ในที่สุดก็นึกออกแล้วสินะ สัญญาในวันนั้น
อ่ะ ใช่แล้ว ตอนนี้ผมเข้าใจหมดแล้ว นักรบทั้งเจ็ดคน และคนสุดท้าย ก็คือ ตัวผมนี่ไง ผมจะปกป้อง โลกใบนี้เอง ฮิกา